สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่หนูดีน้องหนูดีอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่เราทำคลิปการปลูกข้าวโพดอ่อน โดยการเพาะเมล็ดและก็ย้ายต้นกล้าไปใน อี พี หนึ่ง แล้วนะคะ อี พี สอง นี้เรามาดูการดูแลน้องจนถึงการเก็บฝักเลยนะคะ วันนี้น้องอายุได้ สิบ วันหลังจากย้ายต้นกล้านะคะ แม่หนูดีไม่เจอศัตรูพืชนะคะ ที่เห็นอยู่คือน้องหมานะคะ มากินใบค่ะ คงนึกว่าต้นหญ้าค่ะ วันนี้แม่หนูดีจะมาให้ปุ๋ยทางดินและปุ๋ยทางใบนะคะ ปุ๋ยทางดินที่เตรียมไว้จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ค่ะแม่หนูดีจะใช้ไม้นะคะ เจาะเป็นรูนะคะ นำร่องนะคะ เป็นหลุมเพื่อที่จะเทปุ๋ยลงไปนะคะ จะไม่หว่านข้างบนเลยนะคะ ถ้าหว่านข้างบนเนี่ยเวลาเรารดน้ำนะคะ เม็ดปุ๋ยอาจจะไปโดนโคนต้นได้นะคะ ค่ะเมื่อเจาะรูแล้วนะคะ เราก็จะตักปุ๋ยนะคะ แค่ครึ่งช้อนนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เทลงไปในรูที่เราเจาะไว้เลย แล้วก็เกลี่ยดินกลบนะคะ ค่ะทำแบบนี้ทุกๆต้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยทางดิน ซึ่งเราให้รอบแรกนะคะ เราจะให้ปุ๋ยแค่สองรอบนะคะ การปลูกข้าวโพดฝักอ่อนนะคะ ส่วนปุ๋ยทางใบนะคะ แม่หนูดีจะให้น้ำส้มควันไม้นะคะ ป้องกันแมลงและศัตรูพืชค่ะ น้ำส้มควันไม้ สองซีซี ต่อน้ำ สองลิตรนะคะ แล้วก็ฮอร์โมนค่ะ ฮอร์โมนไข่กับฮอร์โมนนมสดนะคะ แม่หนูดีมีในคลิปแล้วนะคะ วิธีทำ ฮอร์โมนไข่ค่ะ สี่ซีซี ต่อน้ำ สองลิตรนะคะ ใส่ลงไปด้วยกันเลยค่ะ แล้วก็ฮอร์โมนนมสดนะคะ ฮอร์โมนนมสดก็ สี่ซีซี เหมือนกันนะคะ ต่อน้ำ สองลิตรค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใช้ฉีดพ่นนะคะ ทางใบ แม่หนูดีจะฉีดพ่นไม่เกิน สิบโมงเช้านะคะ เพราะว่าช่วงไม่เกิน สิบโมงเช้าเนี่ย ปากใบข้าวโพดนะคะ จะเปิด จะรับสารอาหารได้ดีนะคะ ไม่ควรฉีดตอนแดดออกจัดนะคะ แม่หนูดีจะฉีดพ่นฮอร์โมนเนี่ยค่ะ ประมาณ ห้า วันต่อครั้งนะคะ ส่วนปุ๋ยทางดินก็คือให้แค่ สอง ครั้งนะคะ อันนี้น้องอายุประมาณ สามสิบ วันนะคะ อายุประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ สวยมากเลยค่ะ อายุ หนึ่ง เดือนค่ะ สามสิบ วัน กำลังสวยเลยค่ะ มีศัตรูพืชบ้างนะคะ มีหนอนแม่หนูดีก็จะมาจับหนอนตอนกลางคืนนะคะ ตรงรากเขาโคนต้นนะคะ รากเขาจะโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะคะทุกคน นี่รากเขาจะเริ่มโผล่ขึ้นมาข้างบนนะคะ สามสิบ วันเนี่ยเราจะใช้ดินมากบโคนนะคะ ก่อนเราใช้ดินกบโคนเนี่ยเราจะให้ปุ๋ยรอบสองค่ะ ปุ๋ยทางทางดินนะคะ รอบที่สอง ซึ่งเป็นรอบสุดท้ายค่ะ ตักปุ๋ยมาหนึ่งช้อนโต๊ะเลยค่ะ ปุ๋ยอินทรีย์เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ เทเทปุ๋ยนะคะ จากช้อนที่ข้างข้างถุงนะคะ ที่ข้างถุง แล้วก็ใช้ดินค่ะ แม่หนูดีใช้เป็นดินร่วนธรรมดานะคะ ดินร่วนคือหน้าดินที่บ้านเราเนี่ยแหละค่ะ กลบโคนนะคะ หรือจะเป็นดินผสมเหมือนดินปลูกก็ได้นะคะ ค่ะ แต่แม่หนูดีสะดวก ยังไม่ผสมดินไว้ก็เลยใช้ดินร่วนค่ะ กบข้างบนนะคะ ทำแบบนี้เพื่อที่จะให้ ดินเนี่ยไปกบโคนนะคะ รากเขาจะได้ดูดซึมสารอาหารที่เราให้ทางดินนะคะ แล้วก็วัสดุปลูกที่เราผสมไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ดูดซึมไปเลี้ยงลำต้นไปเลี้ยงฝักนะคะ เขาจะได้โตเร็วยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการกบโคนแล้วก็ให้ปุ๋ยทางดินรอบที่สองค่ะ ปุ๋ยทางดินจะให้แค่สองรอบเท่านั้นค่ะ รอบสิบวันแรกหลังจากการย้ายต้นกล้า แล้วก็ประมาณ สามสิบ วันตอนที่เราจะกบโคนนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ปุ๋ยเราจะให้ เทลงที่ข้างถุงนะคะ แล้วก็กบโคนด้วยดินนะคะ ทำแบบนี้ทุกต้นเลยนะคะทุกคน ค่ะ หลังจากการเอาดินกบโคนนะคะ อย่าลืมรดน้ำตามนะคะ ต้องรดน้ำตามนะคะทุกคน ต้องให้น้ำนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะให้น้ำเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ ถ้า ถุงนะคะ ถุง ถุงที่เราทำเนี่ยมันเต็ม เราก็ดึงข้างถุงขึ้นมา เพราะว่าเราพับออกมาข้างนอกนะคะ เราพับถุงไว้แล้วก็ดึงขึ้นนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้น้ำหกออกนะคะทุกคนปุ๋ยทางใบแม่หนูดีก็จะให้น้ำส้มควันไม้ และก็ฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดทุกเจ็ดวันนะคะ เหมือนเดิมค่ะ น้องอายุ สี่สิบสาม วันนะคะ ฝักจะเริ่มโผล่ขึ้นมาค่ะ ตามด้วยยอดนะคะ ยอดหรือดอกเกสรตัวผู้ก็จะเริ่มมีค่ะ เราต้องถอดยอดออกนะคะ เพื่อไม่ให้ไปผสมกับเกสรตัวเมียค่ะ นี่ค่ะวิธีถอดยอดนะคะ กำยอดให้แน่นเลยค่ะ แล้วก็ดึงขึ้นข้างบนเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนต้องถอดออกนะคะ ไม่งั้นดอกเกสรตัวผู้ก็จะไปผสมกับเกสรตัวเมียค่ะ อันนี้อายุได้ สี่สิบสาม วันนะคะ หลังจากนั้นประมาณ ห้า วันนะคะ หรือ สี่สิบแปด วันนะคะ ไหมก็จะเริ่มออกแล้วก็พร้อมเก็บแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ ปลูกใส่ถุงแบบนี้นะคะ ก็ได้รับประทานได้กินนะคะทุกคน ได้เก็บผลผลิตค่ะ เรามาดูนะคะ ไหมต้องออกประมาณเท่านี้นะคะ ออกประมาณเท่านี้ แสดงว่าพร้อมเก็บ หรือหลังจากที่เราถอดยอดนะคะ ห้าวันได้นะคะ ประมาณ ห้า วัน อายุ สี่สิบแปด วันนะคะ ถ้าไหมเท่านี้อย่าเพิ่งไปดึงนะคะ อย่าเพิ่งไปหักนะคะทุกคน ค่ะ เรามาหักฝักที่พร้อมที่จะเอาไปใช้เป็นอาหารได้นะคะ ค่ะ เวลาเราหักนะคะ พยายามประคองต้นไว้นะคะ เดี๋ยวไปโดนฝักอื่นที่ยังไม่พร้อมนะคะทุกคน เดี๋ยวฝักอื่นจะหักไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ ฝักนี้พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะคะทุกคน วันนี้แม่หนูดีก็จะเก็บพอประมาณนะคะ เอาไปผัดตอนเย็นค่ะทุกคน ค่ะ เรามาแกะดูนะคะว่าน้องจะพอดีหรือเปล่า จะอ่อนกำลังพอดีไหมนะคะ หรือว่าแก่เกินไปนะคะ แกะเปลือกออกเลยค่ะ เอาไหมออกด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ กำลังพอดีเลยค่ะทุกคน กำลังสวยเลยค่ะ ความอ่อนก็พอดีค่ะ ไม่แก่เกินไปค่ะ ผัดน่าจะอร่อยมากเลยนะคะ ความสูงก็เท่าฝ่ามือนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ แม่หนูดีรบกวน กดติดตาม กด ซับสไครบ์ นะคะ มีอะไรคอมเมนต์ให้แม่หนูดีได้เลยนะคะ แม่หนูดียินดีแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ เรื่องการเกษตรค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ